และเรื่องสุดท้ายที่เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากก็คือมีความพยายามที่จะชี้ให้เห็นว่าไหนเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แล้วทำไมมีภาพนี้เกิดขึ้น นะครับดูผิวเผินเหมือนกับเจ้าหน้าที่ทหารยิงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นี่คือปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ย้อนกลับไปที่เดิมครับ ปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จะมีศูนย์หน้าซึ่งศูนย์หน้าตัวนี้จะเป็นศูนย์บอกระยะ แล้วก็ข้างใต้จะไม่มีที่จับนะครับเพราะฉะนั้นเวลาประทับยิงก็จะใช้ลักษณะอย่างนี้ นะครับแต่ว่าตัวที่เจ้าหน้าที่ทหารกำลังยิงอยู่นี้ดูคล้าย เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แต่แท้จริงมันคือเครื่อง ยิง แก๊สน้ำตา ซึ่งได้เคยเรียนชี้แจงไปแล้วว่าในช่วงแรกเราไม่ได้นำมาใช้แต่เมื่อใช้แก๊สน้ำตาไปแล้วปรากฏว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหยิบแก๊สน้ำตาแล้วก็โยนกลับมาฝั่งเจ้าหน้าที่จึงมีความจำเป็นที่ต้องใช้แก๊สน้ำตาแบบเครื่องยิง แต่ว่าการยิงแก๊สน้ำตาแบบเครื่องยิงนั้นเราไม่ได้ยิงเล็งตรงไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ยิงในลักษณะของการไปตกด้านหลังตรงกลางแล้วก็ด้านหน้าในระยะประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับซึ่งวันนี้ผมนำมาให้ดูด้วยท่านสังเกตนะครับว่ามันจะมีมือจับอยู่ทางด้านหน้าของ เครื่องยิงแก๊สน้ำตา อันนี้ครับคือเครื่องยิงแก๊สน้ำตา ท่านจะเห็นว่ามันจะมีมือจับในลักษณะอย่างนี้ นะครับเพราะถ้าเป็น เป็นเครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ยมันจะไม่มีมือจับอย่างนี้นะครับฉะนั้นการยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า จะต้องจับลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ แต่นี่คือเครื่องยิงระเบิดแก๊สน้ำตาผมมีลูกมันมาให้ดูด้วย อันนี้คือลูกแก๊สน้ำตานะครับที่ใช้ใส่เข้าไป นะครับสามารถใส่ได้ ครับ ทีนี้ให้ดูว่าบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเครื่องยิงแก๊สน้ำตาใช้ยิงกับลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ได้ไหม ก็เรียนว่าลูกมันคนละขนาดกันมันไม่สามารถใส่ได้ ติดอยู่แค่นี้ นะครับเพราะฉะนั้นเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเครื่องยิงระเบิดแก๊สน้ำตาใช้ได้เฉพาะลูกของแก๊สน้ำตาขนาดมันก็ผิดกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็คงหมดความสงสัยว่าที่มีความพยายามจะชี้ให้เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทหาร เอา เอ็ม เจ็ดสิบเก้า มาใช้ทั้งที่เคยบอกอยู่เสมอว่าเรามีเฉพาะปืนทาโวปืน เอ็ม สิบหก ที่เป็นอาวุธสงครามเท่านั้นนอกเหนือจากนั้นลูกระเบิดขว้าง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อาร์ พี จี เราไม่เคยนำมาใช้กับพี่น้องประชาชนก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าสิ่งที่ทางสช.ได้เรียนชี้แจงไปเป็นข้อเท็จจริงทุกประการนะครับ เสร็จแล้วยิงเลยใช่ไหมครับ ดูนะครับ มันใส่เข้าไปได้เฉพาะหัวอย่างเดียวมันเข้าไปไม่ได้อีกแล้ว เพราะลูกมันคนละขนาดกัน แต่ถ้าเป็นลูกแก๊สน้ำตา อ่า ก็มีเรื่องที่เรียนทำความเข้าใจเท่านี้นะครับสิ่งที่อยากวิงวอนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนก็คือเราเข้าใจดีว่าท่านพยายามที่จะเสนอข้อมูลหลากหลายแต่ขณะนี้บ้านเมืองเราค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องการ การบริโภคข้อมูลข่าวสารเพราะฉะนั้นภาพใดก็แล้วแต่ที่มันมีความสมบูรณ์ในตัวเองสามารถที่จะอธิบายความได้ครบก็ขอความกรุณาท่านได้นำเสนอให้ครบถ้วนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้บริโภคข้อมูลข่าวสารแล้วเกิดความเข้าใจนะครับว่าเจ้าหน้าที่มีความตั้งใจจริงที่จะยุติการชุมนุมโดยหลีกเลี่ยงความรุนแรงทุกรูปแบบครับขอบพระคุณครับ